พระอริยสงฆ์รูปที่ 20 พระครูสุทธิธรรมรังสี หลวงปู่เจี๊ยะจุนโด วัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณหลวงปู่เจี๊ยะจุนโด พระอริยเจ้าผู้เป็นดั่งผ้าขี้ริ้วห่อทอง ท่านมีนิสัยเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ตรงไปตรงมา มีปฏิปทายอมหักแต่ไม่ยอมงอ ท่านสละอวัยวะทรัพย์และชีวิตเพื่อธรรม เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที จงรักภักดีต่อท่านพระอาจารย์มั่นยิ่งกว่าชีวิต ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดในต้นปีพุทธศักราช 2492 ณ เชิงเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ท่านสอนให้พวกเรามองอะไร ไม่ควรมองแต่เพียงด้านเดียว การมองอะไรไม่เพียงใช้สายตาเป็นเครื่องตัดสินเท่านั้น ต้องใช้แววตาคือปัญญามาพิเคราะห์ด้วย ท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2459 ณ บ้านคลองน้ำเข็ม ตำบลคลองน้ำเข็ม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี เป็นบุตรของนายสุนแฉและนางแฝโพธิจิต อุปสมบทเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2480 ณ วัดจันทนาราม ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โดยมีพระครูครุณาสมาจารย์เสียน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูพิพัฒน์พิหารการเชย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมทโร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราช 2482 หลวงปู่เจี๊ยะจุนโด และท่านพ่อเฟื่องโชติโก ได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่เสนาสนะวัดร้างป่าแดง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2485 หลวงปู่เจี๊ยะได้ธุดงค์ติดตามท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จากจังหวัดเชียงใหม่มายังภาคอีสาน ได้เข้าจำพรรษาที่เสนาสนะป่าโนนนิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และที่เสนาสนะป่าบ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช 2526 เป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2547 ณ โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพ สิริอายุรวม 88 ปี 2 เดือน 17 วัน 68 พรรษา